มาเดินหาเก็บผักก่อน เอออันนี้มะกอก เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเอาอันนี้ก่อน ผักกระโดน นะฮะ หาของอยู่ของกิน บ้านเรา นี่ ดูดิผักกระโดนอ่อนๆ เอาเยอะเอาพอได้กินนี่ นี่ กระโดนนี้จะออกฝาดๆนะกินกับเผ็ดนี่ตัดกันพอดีเลย พอแล้วแค่นี้แหละ ให้สักหน่อยสักหน่อย กินแล้วแซ่บได้บัดนี้อร่อยเด้ นี่ พอได้กระโดนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอา มะกอกมะกอกดิบ มะกอกดิบก็จะออกฝาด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 หวานๆนะ กินใบก็ได้มะกอกนี่กินใบก็ได้นี่ ใบนี่ นี่แล้วก็ เขาเอาลูกมะกอกเลย ไปเป็นของแก้มผักแก้มนะครับ ของริมรั้วบ้านเราเอง ผักมะกอก เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยนะครับทุกท่าน กินข้าวแซ่บๆวันนี้ กินตำเห็ดกับปลาแห้งเนาะนะครับ มาอย่าไปไกล มาครับครับทุกท่านกินข้าวได้แล้ว
มากินข้าวจ้า
รอได้ลีลาได้หิว อืม อร่อยว่ะ อืม อืมใบมะกอก อืม ปลาแห้ง ไหม้ไปหน่อย
แบบไม่ไหม้
เดี๋ยวเอาตัวใหม่
ตามเห็ดอะอร่อย
อืม อืมอืม
อืม
กระโดน
หวาน
นี่ผักอ่ะ กระโดนแซ่บ นี่มะกอก กินก้อยกุ้งครับ ของแท้
<coughs> คุณเอาถึงด้วยเหรอ
โอ้ สูงสองเมตรเนาะ ธรรมดาเลย
เป็นซูเปอร์มาริโอ <laughs> ติ้วติ้ว
ค่อยหันสูงลองลองโรนัลโด
พอ
<laughs> ความสูงค่อยเป็นธรรมดา
อืม
บื้อ
อืม บัว
สูงร้อยเก้าสิบแปด อืม แซ่บอ่ะ เหมือนรีบเนาะ
มันเละ
ขายของต้องกินต้องรีบแล้ว จะมานั่ง เออระเหยลอยทรายจบแล้ว ไม่ทันนะ อืม กินให้เจ้าเบิ้งจับเสือ
เอากิน <laughs>
เจ้าอยากกินมะกอกนี่หรืออยากกินมะกอกนี้ มะกอกนี่หรือมะกอกนี้
เจ้าหรือข่อย
<laughs> ดู
เจ้าหรือข่อย
อือหือ โอ้ฝาด
แน่
โอ้
ก็ย้อนแนวนี้
ของดู
ก็ย้อนแนวนี้นะมันฝาดหนนะ
อือหือ ฝาด ทำน้ำพริกจิ้มเกลือ
<laughs>
ฝาดพวก
กินเถอะ ฉันกินแต่เห็ดเลยละ
อือหือ ใบกระโดนดีสุดแล้ว โอ้ย มาเร็วเค็มเร็ว มาไวไปไว มาเวยไปเวย เผ็ดไม่ ไม่เผ็ดมากเห็นไหมกำลังดีพอดีแบบไม่ ความเผ็ดแตะแตะปลายลิ้นจังหน่อย พอดีแบบ นา
อะไรแต่เจ้าจะว้าว <laughs>
อ้าวก็บรรยายให้มันเห็นภาพเนาะ
อืม แต่ชั่วโมงเนี้ย จะพูดอะไรก็ตามอ่ะเขาจะกินแต่เห็ดอย่างเดียวเพราะว่า มันจะหมดหน้าฤดูเขาแล้ว เห็ดพันธุ์นี้ เห็ดโคนใหญ่ กว่าจะได้กินอีกก็อีกนานท่านี่
อืมปีเดียวไม่ถึงปี
นาน เด็กน้อยเป็นหน่อไม้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวเราช่วงนี้เรากินแต่เห็ด
อืม
สักพักจะกินแต่หน่อไม้
อืม จากหน่อไม้เป็นอะไรต่อไปนี่ มะม่วง จำมะม่วงกวน
อืม
ไปไป แล้วแต่หน้าฤดูกาลกิน พืชผักผลไม้
อืม ฟิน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  อิ่ม
ไหว้พระอ๋อ
เดี๋ยวกินหลายหลายกินอ้วน
เฮ้ย ก็อ้วนขนาดนี้ตัวไผจะมานอนกอด
ฝัน ฝันว่าไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวทะเลแล้ว แบบว่า วิ่งเล่นตามชายหาด มองไปทีโอ้โหเห็น เห็นเหมือนปลาวาฬหรือปลาพยูนนี่แหละเกยตื้น อยู่ทะเลอ่ะ โอ้ยตัวยังใหญ่เลยดำเมี่ยมเลย <laughs> ตื่นมา โอ้
ใครไหวแล้ว มันต้องมีจักจ๋าแล้วบ่ค่อยข่อยเลยเอาไปใหญ่เนาะ
เห็นเห็นเมียนอนข้างๆ ฝันกูคือเป็นจริงเลยวะ ฝันฝันโคตรแม่นเลย พยูนนอนนอนเกยตื้นอยู่ โอ้ย
อืมติดเป็น
แม่ใหญ่เอ้ย
โอ้ยปานนั้นจะกะโกดบุบปับบุบปับอยู่หรอวะ
โอ้ยข่อยแสดงซื่อๆดอก แม่นเรื่องจริง โอเค bye bye ครับคลิปนี้สวัสดีครับ bye bye โอ้ย แซ่บปะ
แซ่บ
อืม เอาไหม
แซ่บแซ่บ
อืม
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 แซ่บ อืม
อร่อยสุดยอดอย่าบอกใครเลยทีเดียวเชียวโอ้โห
อย่าบอกใคร
ยังอีก ยังไม่อิ่มอีกยังอีก
<laughs>
บอกเมื่อกี้นี่พยูนเคยตื้นยังอีก ยังจะเคี้ยวอีก
แซ่บ
โอเคบ๊ายบาย